โอม เออ อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่สิเหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่สิเอาเรือนตาตายเอาร่มมาทางชายคานแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ หัวเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามใจต้อย เที่ยวทำรักป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนงละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเอ่ย สิเอารักแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย ไม่ตามไปต่อย เดินทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงคงไทยเสียงนกละมา หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เออ อีเอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเป แม่มีจีเหตุเพลงกล่อม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องนะครับ อย่าเพิ่งลงลูกอย่าเพิ่งในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสท.ญาติเจริญรำครับมอบรางวัลให้กับ นักร้องที่ น้ำเสียงไพเราะ จนผ่านได้อันดับหนึ่งของการขับร้องเพลงของโรงเรียนวัดบ้านหนองแขมครับขอเรียนเชิญครับ วันนี้คุณแม่เดินทางมา ฟังเสียงลูกโดย แท้ๆมอบรางวัลให้กับลูกสาวครับ ไปถ่ายรูปกับคุณแม่ที่หน้าเวทีก่อนสิลูก สวมอะไรไว้ก่อนถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนเร็วป่ะข้างหน้า ถ่ายรูปร่วมกับคุณแม่ก่อน โอ้ยเอามาอะไรน้ำใจมาฝากกูไว้ก็ได้มา ของไว้ก่อนดี เอาไว้ตรงกลางตรงกลางขยับตรงกลางกลางนิดนึงครับ ไปข้างบนได้นะครับเพราะว่าเวทีของเรา คับแคบครับ ขอความอนุเคราะห์ลูก